คู่กรณีเห็นยังเข้มหัสวีร์ฝากประโยคเด็ด หลังเม้นหยาบลามครอบครัว สืบเนื่องจากประเด็นของพระเอกชื่อดังเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลโพสต์เดือดกลางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยข้อความที่ชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์หยาบคาย ลามไปถึงคุณแม่ จนหนุ่มเข้มสวนกลับว่าไอชิบหาย ปล่อยผ่านหลายรอบแล้วนะ ล่าสุดหนุ่มเข้มได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่า ตอนนี้รู้แล้วครับว่าเป็นใคร ได้รูปได้อะไรมาหมดแล้ว เหลือแค่สถานที่บ้านเขาสำหรับเรื่องรูปคดีก็ต้องดูก่อนว่าสามารถเรียกร้องได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเรื่องรูปคดีจะให้ผู้ใหญ่ช่วยติดตามให้ ถ้าเขาดูอยู่ฝากบอกว่า บางทีคนตลกก็ต่อยคนเป็นเหมือนกัน เรามีความรู้สึกไม่อยากให้มันมากระทบความรู้สึกเราบ่อยๆ ต้องใจเขาใจเรา